ตอนแพนโทกราฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ รู้คณิตชีวิตเรื่องง่าย
รู้คณิตชีวิตเรื่องง่าย Easy Life by Mathematics
Easy Life by Mathematics ใช่แล้วนะครับมาพบกับผมเจโลแล้วก็อาจารย์หญิงแบบนี้นะครับเราก็จะมีเรื่องราวสนุกๆนะครับเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ที่จะมาทำให้ชีวิตของคุณผู้ชมเนี่ยกลายเป็นเรื่องง่ายๆมาฝากกันนะครับว่าแต่วันนี้เป็นเรื่องอะไรครับอาจารย์ครับ
ก่อนอื่นนะคะเจนโลชอบวาดรูปไหมคะ
โอ้โหผมเนี่ยนะฮะชอบวาดรูปมากๆเลยครับโดยเฉพาะรูปที่เป็นคล้ายๆกับรูปเหมือนนะฮะแต่ว่าเวลาผมวาดทีไรเนี่ยนะครับวาดแมวเป็นหนูวาดงูเป็นปลาไหลตลอดเลยครับก็ประมาณว่าวาดไม่ค่อยเก่งครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
เจนโลครับ ผมว่าถ้าวาดแมวเป็นหนู วาดงูเป็นปลาไหลแบบนี้ วันหน้าพอจะวาดแมว เจนโลก็ลองนึกถึงหนู พอจะวาดงูก็ให้นึกถึงปลาไหล ผมว่าก็เป็นวิธีแก้ปัญหาที่น่าสนใจเลยนะครับเจนโล
ถ้าอย่างนั้นเราก็มีเครื่องมือนะคะที่จะช่วยให้คนที่ ชอบวาดรูปแต่วาดรูปไม่ค่อยเก่งเนี่ยวาดรูปได้ดีขึ้น
ครับ โหจริงเหรอครับเครื่องมือนั้นคืออะไรครับอาจารย์
จริงค่ะ เครื่องมือนั้นก็คือ เครื่องมือนี้นะคะชื่อว่าแพนโทกราฟค่ะ
โอ้โหนี่แหละครับขออนุญาตครับอาจารย์แพนโทกราฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แพนโทกราฟที่จะทำให้ผมเนี่ยสามารถวาดรูปได้ง่ายขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ว่าแต่แพนโทกราฟนี้มันใช้งานยังไงครับอาจารย์ครับทาบหน้าอย่างนี้แล้ววาดได้เลยไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะแพนโทกราฟนะคะเราใช้ร่างภาพให้เหมือนกับรูปต้นแบบค่ะอย่างเช่น
อ๋อ
เจนโลเนี่ยต้องการอยากจะร่างภาพรูปหน้าคน
ครับ
ให้ภาพร่างเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าหรือเล็กกว่ารูปต้นแบบค่ะ
อ๋อเหมือนกับการคล้ายๆกับการก๊อปปี้แต่ว่าเราสามารถที่จะทำให้รูปที่เราต้องการวาดนั้นเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นหรือว่าเล็กลงก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ใช่
แพนโทกราฟซึ่งเป็นอุปกรณ์อย่างง่ายซึ่งใช้ในการวาดรูปรูปหนึ่งให้คล้ายกับอีกรูปหนึ่งแต่มีขนาดที่เล็กหรือใหญ่กว่ารูปต้นแบบหรืออาจจะพูดได้ว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับย่อหรือขยายรูปต้นแบบ โดยเมื่อลากเข็มนำไปตามลายเส้นของรูปต้นแบบแล้วกลไกของแพนโทกราฟก็จะทำให้ปากกาที่ติดอยู่กับชิ้นส่วนของแพนโทกราฟเขียนภาพที่มีขนาดเล็กกว่าหรือใหญ่กว่ารูปต้นแบบด้วยมาตราส่วนคงตัวค่าหนึ่งครับ
แต่ผมรู้สึกว่ารูปร่างของเจ้าแพนโทกราฟเนี่ยมันดูแปลกๆนะครับอาจารย์ ผมก็เลยอยากรู้ว่าแล้วใครเนี่ยเป็นคนที่คิดค้นแล้วก็ประดิษฐ์เจ้าแพนโทกราฟนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยไหมคะว่าใครเป็นคนประดิษฐ์เจ้าแพนโทกราฟนี้
โอ้ดีเลยครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
ผู้ประดิษฐ์แพนโทกราฟก็คือ บาทหลวงชาวเยอรมัน ชื่อว่า Christoph Scheiner ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงคริสตศักราช 1573 ถึง 1650 เขาเป็นผู้ประดิษฐ์กลไกแพนโทกราฟขึ้น ในคริสตศักราช 1603 เพื่อใช้สำหรับย่อหรือขยายแผนผังหรือแปลน หลังจากเวลาได้ผ่านไป 27 ปี เขาจึงเขียนรายละเอียดของสิ่งประดิษฐ์ลงในหนังสือชื่อ Pantographics แต่อย่างไรก็ตาม มีความเป็นไปได้ว่าเครื่องมือนี้ได้เคยมีมาแล้วกว่าหลายพันปี ซึ่งแพนโทกราฟได้นำไปประยุกต์ใช้งานในวัตถุประสงค์ต่างๆ โดยช่างทาสี ช่างแกะสลัก ช่างปั้น ช่างทำพิมพ์ และช่างต่อเรือ
โอ้โห อาจารย์ครับแพนโทกราฟนี่คือประดิษฐ์ที่ค้นมา 400 กว่าปีที่แล้วเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ คิดมาตั้งแต่ 400 กว่าปีแล้ว
แล้วอันนี้ก็คือ 400 กว่าปีที่แล้วด้วยไหมฮะ
อันนี้ไม่ใช่นะคะ
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
อ๋อโอเค งั้นผมอยากจะรู้ว่าแล้วแพนโทกราฟเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรยังไงบ้างครับ
Pantograph นี้นะคะ ก็ประกอบไปด้วยชิ้นส่วน 4 ชิ้นนะคะ
ครับ
1 2 3 4 โดยชิ้นส่วนทั้ง 4 ชิ้นนะคะ ยึดติดด้วยสกรูหรือว่าน็อต
ครับ
แล้วยึดติดกันแล้วเนี่ยจะต้องทำให้เกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อครับ
โดยชิ้นส่วนทั้ง 4 หมุนได้คล่องรอบจุดยึดแต่ละจุด ที่ปลายชิ้นส่วนอันหนึ่ง จะมีจุดตรึงสำหรับแพนโทกราฟกับโต๊ะทำงาน โดยที่แพนโทกราฟสามารถหมุนได้รอบจุดตรึงนี้ เข็มนำและปากกาจะยึดติดบนชิ้นส่วนของแพนโทกราฟคนละอัน ซึ่งที่สำคัญคือจุดตรึง เข็มนำและปากกาต้องอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันครับ
แล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับอาจารย์ครับเจ้าแพนโทกราฟนี่คือใช้งานยังไงฮะ
แพนโทกราฟนี่นะคะ เราก็มีวิธีการใช้งานคือ
แพนโทกราฟมีวิธีใช้คือ ให้เราวางรูปต้นแบบไว้ใต้เข็มนำและวางกระดาษเปล่าไว้ใต้ปากกา แล้วลากเข็มนำไปตามลายเส้นของรูปต้นแบบ ในขณะเดียวกัน ปากกาจะเขียนภาพบนกระดาษเปล่าไปตามเส้นทางที่เข็มนำเคลื่อนที่ เมื่อเขียนภาพเสร็จสมบูรณ์ ภาพที่ได้จากปลายปากกาจะคล้ายกับรูปต้นแบบครับ
สำหรับวิธีใช้งานก็ดูไม่น่ายากนะครับอาจารย์
ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอลองวาดจริง ๆ เลยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
โอเค
เอายังไงนะ
อ่ะเริ่มยังไงครับอาจารย์ครับ
ก็ต้องเอาปากกาใส่เข้าไปในนี้ก่อน
ปากกา อ๋อโอเคนะครับ ใส่ทางนี้ นี่ แล้วก็หมุนเข้าไปให้มันแน่นๆใช่ไหมครับ
ค่ะหมุนให้แน่น
เรียบร้อยแล้วครับ
คราวนี้ก็เอาจุดตึง จับจุดตึงอย่าให้มันขยับนะคะ
ใช้มือหนึ่งจับจุดตึงไว้อันนี้ปล่อยเลยใช่ไหมฮะ
อันนี้นะปล่ อยค่ะมือนี้ จับที่เข็มนำไว้ที่บนรูปต้นแบบ
โหถ้างั้นผมจะลองวาดก็ วาดตามเลยใช่ไหมครับโอเคเริ่มเลยนะครับ
ค่ะวาดตามรูปต้นแบบเลยค่ะ
อืม มือต้องนิ่งมากจริงๆนะฮะ
มีแล้ว ค่ะ มีแล้วมีหัวปลาวาฬแล้ว
อาจารย์ว่าผมจะวาดรูปปลาโลมานี้ออกมาเป็นปลาอะไรครับ
ปลาวาฬ
โอ้โหปลาวาฬเลยเหรอครับ
เปลี่ยนสายพันธุ์แล้วเป็นปลาดุกแล้วเนี่ยเป็นปลาดุกแล้ว
โอ้โหปลาดุกนี่ผมต้องเติมหนวดแล้วด้วย ผมรู้สึกว่าปากใหญ่กว่าปกติ ขอตานิดนึง
โอเคเป็นยังไงบ้าง้คะ
เย โอ้โห ก็ดูไม่ยากนะครับอาจารย์นี่ไงฮะเป็นไงครับรูปออกมา
รูปออกมาก็ใช้ได้นะ <laughs> ใช้ได้นะดูออกนะคะว่ารูปอะไรปลาวาฬ
โอเคไหมครับเป็นดูปลาวาฬใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่ใช่ปลาโลมานะ
โอ้เป็นปลาวาฬครับผมจากปลาโลมาเป็นปลาวาฬเพราะว่าไซส์มันขยายใหญ่ขึ้นนั่นเอง
ใช
ถูกต้องไห่มครับโอ้
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค
คราวนี้ จะเห็นว่ารูปที่เจนโลวัดเมื่อกี้นะคะ
ครับ
รูปเขาจะใหญ่กว่ารูปต้นแบบลองคิดดู
ครับ
นะคะว่าถ้าเกิดว่าอยากจะวาดรูปปลาโลมาเนี่ยให้มีขนาดเล็กลง
อืม
ครึ่งหนึ่งของรูปต้นแบบเนี่ยเราจะวางเข็มนำและปากกาไว้ตรงไหนของแพนโทกราฟคะ
อืม อืม อาจารย์หญิงครับว่าแต่การทำงานของเจ้าเครื่องแพนโทกราฟเนี่ยนะครับผมสามารถใช้หลักการทางคณิตศาสตร์มาอธิบายได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะหลักการทางคณิตศาสตร์ที่ใช้นะคะก็คือเรื่องการย่อขยายค่ะ เดี๋ยวเราจะลองสร้างแพนโทกราฟจำลองนะคะเพื่อให้เห็นหลักการทางคณิตศาสตร์นะคะโดยใช้โปรแกรม The Geometer's Sketchpad เวอร์ชัน 5.06 เนี่ยนะคะ
ครับ
หรือว่า GSP เวอร์ชัน 5.06 ค่ะ
ครับ
ในแบบร่างหน้าว่างนี้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะเราก็จะสร้างส่วนของเส้นตรงความยาวพอประมาณ1เส้นค่ะ
ครับ
เห็นแล้วยังคะ
ครับผม
คราวนี้เราก็จะตั้งชื่อส่วนของเส้นตรงนี้ว่าส่วนของเส้นตรง AB
ครับผม
โดยเราจะใช้ส่วนของเส้นตรง AB เนี่ยเป็นตัวปรับขนาดของแพนโทกราฟโอเคนะคะ
ครับ
คราวนี้นะคะเราก็จะสร้างรังสีขึ้นมา1เส้น โอเคแล้วเราก็จะตั้งชื่อรังสีนี้ว่าเป็นรังสี CD ค่ะ
ครับ
โอเคเรานี่เรามีรังสีแล้วคราวนี้เราก็จะสร้างวงกลม2วงโดยวงกลมนี้จะมีจุด C และจุด D เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมโดยมีรัศมีเนี่ยยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง AB
ครับผมนี่ตามรูปเลยนะฮะ
โอเค เราได้วงกลมมา2 วงแล้วนะคะ
ครับ
คราวนี้นะคะเราก็จะสร้างจุดตัดของวงกลมทั้ง2วงนี้มา1จุด
ครับ
คือจุดนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งชื่อจุดตัดนี้ว่าจุด E
ครับผม
เรามีจุด E แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะสร้างรังสี CE โอเครังสีขึ้นมาแล้วนะคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะจะเห็นว่าวงกลมเนี่ยเราจะไม่ใช้งานอีกต่อไปแล้วเราก็ซ่อนวงกลมทั้งสองวงนี้นะคะ
อ่า ซ่อนไม่ให้เห็นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะซ่อนไว้ซ่อนวงกลมไว้
ครับ แล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไงครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะสร้างส่วนของเส้นตรง CE โอเค สร้างเสร็จแล้วนะคะ
ครับ
ต่อไปก็สร้างส่วนของเส้นตรง DE
DE นะครับโอเค
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสร้างจุดบนรังสี CE มา 1 จุด
ครับ
โดยจุดนั้นนะคะ จะต้องอยู่ทางขวามือของจุด E
อันนี้สำคัญเลยใช่ไหมฮะคือต้องอยู่ทางขวามือนะครับ
สำคัญค่ะ ทางขวามือของจุด E สร้างเสร็จแล้วนะคะ โอเค เราตั้งชื่อจุดนี้ว่าจุด F
เราได้จุด F มาแล้ว
ได้จุด F แล้ว
ต่อไป
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสร้างส่วนของเส้นตรง EF
ครับผม
โอเค ตอนนี้เรามีส่วนของเส้นตรง EF แล้วนะคะ
EF ครับ
โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะสร้างเส้นตรงที่ผ่านจุด F แล้วขนานกับส่วนของเส้นตรง DE
ครับ
โอเค
ปึ๊บ
ตามนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะสร้างจุดตัดของรังสี CD กับเส้นขนานที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้
ครับ
ค่ะ เราตั้งชื่อจุดตัดนั้นว่าเป็นจุด G นะคะ
โอเคเรามีจุด G แล้วนะครับจุด G ครับ
มีจุด G แล้วคราวนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสร้างเส้นตรงที่ลากผ่านจุด D และขนานกับส่วนของเส้นตรง EF
ครับ
ค่ะ จากนั้นเราก็สร้างจุดตัดของเส้นขนานที่สร้างขึ้นเมื่อกี้กับเส้นตรง FG
ครับ
นะคะ เราก็ตั้งชื่อจุดตัดนั้นว่าจุด H
ได้จุด H มาแล้วนะฮะ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือสร้างส่วนของเส้นตรง DH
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 ครับผม
โอเค ตามนี้นะคะ ต่อไปก็คือสร้างส่วนของเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งคือส่วนของเส้นตรง FG
FG ครับ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะซ่อนรังสีและเส้นตรงต่างๆนะคะ เพื่อให้เหลือเฉพาะส่วนของเส้นตรงเท่านั้นค่ะ
โอ้อาจารย์หญิงครับพอซ่อนไปแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตาตอนนี้เนี่ยเหมือนกับแพนโทกราฟที่ผมใช้เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ
ใช่สิคะ เพราะว่าเรากำลังสร้างแพนโทกราฟจำลองไงคะ
อ๋อ
เมื่อเจนโลลองเปรียบเทียบแพนโทกราฟจำลองตรงนี้นะคะ
ครับ
กับแพนโทกราฟจริงเนี่ยจะได้ว่าจุด C เนี่ยก็คือจุดตรึง
จุดตรึงอ๋อที่ผม
จำได้ไหมจุดตรึง
ถือไว้ในมือซ้ายเมื่อกี้นะฮะจับไว้ครับ
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็จุด D เนี่ยนะคะก็คือเข็มนำ
เข็มนำก็ที่ผมใช้วาด
ถูกต้องค่ะ แล้วก็จุด
ครับ
G ก็คือปากกา
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ
ครับ
เพื่อให้ Pantograph จำลองของเราสมจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะเปลี่ยนชื่อจุด C เป็นจุดอะไรคะ
จุดตรึงครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อจุด D เป็นจุดอะไรคะจำได้ไหม
จุด D เป็นเข็มนำครับ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ แล้วก็จุด G ล่ะคะ
เป็นปากกา
ถูกต้องแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะสร้างรอยของจุดเข็มนำและก็จุดปากกานะคะ
ครับ
สามารถทำได้โดยการเลือกที่จุดเข็มนำจุดปากกานะคะ
ครับ
จากนั้นก็ไปที่เมนูแสดงผลนะคะ แล้วก็เลือกคำสั่งทำให้เกิดรอยของจุดค่ะ
อ๋อ
จะเห็นว่าเราก็สร้างแพนโทกราฟจำลองของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าสร้างได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ คราวนี้เราลองมาใช้แพนโทกราฟจำลองที่เราสร้างขึ้นกันดีไหมคะ
ดีเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะทดลองวาดเป็นรูปดาวกันดีไหมคะ
ครับผม
ค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ เราก็เลือกที่จุดเข็มนำนะคะ แล้วค่อยๆลากไปให้เป็นรูปดาวนะคะ
อ๋อนี่ครับก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างรูปดาวขึ้นมาแล้วนะครับ
ค่ะ
โอ้นี่จะเห็นว่าก็มีขนาดใหญ่กว่ารูปต้นแบบ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมฮะก็คือเหมือนกับรูปปาโลมาที่ผมวาดเมื่อสักครู่นี้เลยที่
ใช่ค่ะ
มีขนาดใหญ่กว่ารูปต้นแบบที่มีไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เจนโรทราบไหมคะว่าข้อดีของแพนโทกราฟจำลองที่เราสร้างในโปรแกรม GSP นี้นะคะ ก็คือเมื่อเราวาดรูปแล้วรูปไม่สวย
ครับ
ค่ะ เราสามารถลบรอยที่เราวาดได้
อ๋อลบออกไปได้เลยเหรอฮะ
ลบได้เลยค่ะ
ครับทำไงครับ
ค่ะ ก็ต้องเลือกคำสั่งลบรอยจากเมนูแสดงผลนะคะ
ครับ อื
หรือไม่ก็กดปุ่ม
ม
Escape ที่แป้นพิมพ์ของเรา
อ๋อมุมบนซ้ายเลยใช่ไหมฮะง่ายๆเลย
จำไหม มุมบนซ้ายกดเลยค่ะรอยก็จะหายไปแล้วคราวนี้เราก็สามารถวาดรูปรูปใหม่ได้เลย
ครับ โอ้โหง่ายมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์หญิงครับแล้วอย่างนี้คุณครูผู้สอนเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ คุณครูสามารถให้นักเรียนสร้าง Pantograph จำลองได้ง่ายนะคะโดยใช้โปรแกรม
ครับ
GSP เนี่ยแหละค่ะ นอกจากจะสร้างได้ง่ายแล้วนะคะ Pantograph จำลองนี้นะคะ ก็ยังง่ายต่อการสำรวจหาความสัมพันธ์ต่างๆ ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ และครูสามารถตั้งคำถามให้นักเรียนสำรวจได้นะคะ เช่นนะคะคำถามข้อที่1นะคะ ถ้าเราเปลี่ยนความยาวของส่วนของเส้นตรง AB แล้วลองวาดรูปนะคะ
ครับ
การปรับเปลี่ยนนี้จะมีผลอย่างไรกับรอยที่เกิดจากจุดปากกานะคะ
อืมครับ
แล้วคำถามอีกข้อหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเปลี่ยนตำแหน่งของจุด F นะคะ แล้วการปรับเปลี่ยนนี้จะมีผลอย่างไรกับรอยที่เกิดจากจุดปากกานะคะ
ครับ
หรือเราอาจจะถามนักเรียนว่าถ้าเราต้องการให้รอยที่เกิดจากจุดปากกานะคะ มีลักษณะกลับหัว เราจะปรับแพนโทกราฟจำลองของเราอย่างไร ไหนเจนโลลอง คิดดูสิคะ
โอ้โหก็ต้องใช้ความคิดแล้วก็ต่อยอดพอสมควรเลยนะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้ามาให้คำตอบอาจารย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับทั้งผมแล้วก็คุณผู้ชมเองเนี่ยนะครับก็ได้รับความรู้เยอะเลยนะครับเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม GSP ในการสร้างแพนโทกราฟจำลองในคอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
แต่เรื่องราวดีๆแบบนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยกลับมาพบกับผมจันโลแล้วก็อาจารย์หญิงได้ใหม่รับรองนะครับว่าจะมีเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับคณิตศาสตร์มาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับรู้คณิตชีวิตเรื่องง่าย Easy Easy
รู้คณิตชีวิตเรื่องง่าย Easy Easy
ช่วงมุมคณิตชีวิต Easy Pantograph เป็นอุปกรณ์สำหรับร่างภาพให้เหมือนกับรูปต้นแบบ โดยให้ภาพที่ได้นี้มีขนาดเล็กหรือใหญ่กว่ารูปต้นแบบ หรืออาจเรียกได้ว่าเป็นเครื่องมือสำหรับย่อหรือขยายรูปต้นแบบ แพนโทกราฟถูกประดิษฐ์ขึ้นในคริสตศักราช 1603 โดย Christoph Scheiner บาทหลวงชาวเยอรมัน เพื่อใช้สำหรับย่อหรือขยายแผนผังหรือแปลน ส่วนประกอบของแพนโทกราฟประกอบด้วยชิ้นส่วน 4 ชิ้น ที่ยึดติดกันด้วยหมุดหรือสกรูให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน โดยชิ้นส่วนทั้ง 4 หมุนได้คล่องรอบจุดยึดแต่ละจุด ที่ปลายชิ้นส่วนอันหนึ่ง มีจุดตรึงสำหรับยึดแพนโทกราฟกับโต๊ะทำงาน ซึ่งแพนโทกราฟจะต้องหมุนได้รอบจุดตรึงนี้ เข็มนำและปากกาจะยึดติดไว้บนชิ้นส่วนของแพนโทกราฟคนละอัน สิ่งที่สำคัญคือ จุดตรึง เข็มนำและปากกาต้องอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน วิธีการใช้แพนโทกราฟ เราจะวางรูปต้นแบบไว้ใต้เข็มนำและวางกระดาษเปล่าไว้ใต้ปากกาหรือดินสอ เมื่อเราลากเข็มนำไปตามลายเส้นของรูปต้นแบบแล้ว กลไกของแพนโทกราฟก็จะทำให้ปากกาหรือดินสอที่ติดอยู่กับชิ้นส่วนของแพนโทกราฟ เขียนภาพลงบนกระดาษเปล่าไปตามเส้นทางที่เข็มนำเคลื่อนที่ โดยอาจมีขนาดเล็กกว่าหรือใหญ่กว่ารูปต้นแบบ ด้วยมาตราส่วนคงตัวค่าหนึ่ง เมื่อเขียนภาพเสร็จสมบูรณ์ ภาพที่ได้จากปลายปากกาก็จะคล้ายกับรูปต้นแบบ ซึ่งเราสามารถสร้างแพนโทกราฟจำลองเองได้ง่ายๆ โดยใช้โปรแกรม GSP